ไปแล้วจ้า สาวสวยบ้านตะกางได้กระตาหน่อยสิไปทางใดน้อ กระตา กระตารุ่นใดน้อรุ่นดึกดำบรรพ์ ไปแล้วพี่น้อง กระตาหน่อยๆ หาขออย่างน้อ เจ็บเก็บเก็บพระพระ แน่จะไปกินอ้อยเพื่อนถอยถอย ถอยถอย
มา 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 มาโอ้ย โอ้ย
ลักอ้อยข้างทางพุ่นแล้ว พาเด็กๆไปเดินเลาะป่า
มาเก็บผักติ้ว
มาเก็บผักติ้ว
เวลาถือ ฮะ ฮะเนาะเนาะ เก็บ เก็บเอา เก็บ
ไปแล้วค่ะ หาเลาะบ้าน ให้หมาเฮาเล่นเพิ่นว่า อย่าเฮากันอย่าเฮากัน ทางทางทางมาพี่มาพี่ นั่น กระตากระตากระตาหงายปะงางแล้วเจ็บเก็บเก็บ
เก็บเลย
เก็บเก็บ
เก็บมา
มามามา
เก็บไป เก็บไป
ผู้ศัตรู ผู้ศัตรูมีตัง เพื่อนบ้านนะคะ เอาคนงาม มามามา นี่เราจะพาไปเลาะป่านะคะ ไปย่างนั่นกระตา มามามา มามาเห็นของดิน มา กระตากระตา กระตาขวมปังงางเลย เห็นกองดินกระตาขวมปังงางเลยพี่น้อง
เจ็บ
เห็นกองดินแล้วว่ากระตาขวมปังงางเลย ไป หาเก็บผักติ๋วไปใส่ต้มปลา นั่นก็เห็นต้นหนึ่งอยู่หมู่นั้น
นี่เฉย
ในซอยนั่นเขาไปนั่นนั่น ปรุงใบแล้ววะปะนี่
เจ็บ
<laughs> สามีนะคะ ขบวน ไปแล้วขบวนไปเก็บผักติ๋ว
ท้องเก่งอะมาท้อง
ท้องเก่งแล้ว สบาย น่ารักมากเลยนะคะกระต่ายน้อยๆ
นั่นนั่นนั่น
<laughs> เกิดเหตุแล้ว เกิดเหตุแล้วพี่น้อง
ว่างว่าได้เลย
มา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  เกิดเหตุ หมาหลุดหมาหลุด
มามามา
ถอยถอย
เดี๋ยวท่อนี่ดิ
ถอยนั่นบ่มี มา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 
ถือไว้นะเอามา
ลุยป่า
นี่นี่
ลุยป่าพุ่นเร็ว มามามา ท้อง
ไปท่อแยกกันไปยัง ไป
มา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  มา เอา แค่นี้แหละมันยังมัวย่วยแล้วพี่น้อง เอาเอา
นี่
ท้องก็ไม่อยากย่าง
ไป ไปจะจับเงินไปจับกระดาษทองมา ไปทองไป
เอาไป
เอ๊ะ ไป ไป
หาโลหาโล มันนี่สิพาไปเก็บผักติว
ติ้วติ้วติ้ว
ติวตะริวติวติว
ติ้วติ้วติ้ว
แต่ละกระตาหน่อย
ตาด้วยนะว่าบ่
นี่อยู่ในหอยซอกเลย
โอ้ย
ไปเก็บผักติว
เอาอยู่ไหน
นี่ซอยนี่ นั่นเขาไปมึง มีอยู่ แต่
เลี้ยวเลี้ยว
มามามา
มามา
เข้าป่าหาเก็บผักติ้วนะคะ
มันยังเล่นไป มา
เอาแล้วคนเสียนี้ได้ติเนาะ ไป
เออน่ะท้องเออน่ะ
ไปแล้ว สี่พี่น้อง
มาท้องมา
หาเลาะป่า สิไปตาได้บ่น้อผักติ๋วไปกินกับป่นนี่ให้ใส่ต้มปลานี่ ขาหลัง
ไป พี่ท้องมาทั้งพี่
โอ้ม
นี่มีกระปนจังเลย
นั่นเด้นั่น ดอกกำลังขึ้นแซวเลยพุ่น โอ้ยอดเอาถึงบ่
ที่ข้างเอา
อ้าวบ่แม่นปลาหญ้าเพิ่นติ
มามามา เออเออพวกนี้นะ
นี่เด้นี่ต้นผักติ๋ว แต่ว่ามันอยู่น้ำอันนั้นโพด
นี่ปลาหยาบ
หัน น้ำปลาหญ้าเขาไป
มันยาก
อย่ากำลังสิปง ผักติ๋วพี่น้อง พามาหาเลาะเก็บผักติ๋วสิได้ปนบ่น้อได้ไปกินกับปนบ่
มามา นี่เลยแบบนี้เข้าไปก็ได้
มีแต่ปลาหญ้าเพิ่น
ไปต้อยหัว
ซอยนั่นแล้วหลาย
โอ้ใส่
นั่นซอยฝากกันมองนั้น มันสิเป็นป่า พาเด็กๆมาเลาะป่านะคะวันนี้ มากับสามี สามีพาอุ้ม
มาอย่างออกกัน
ออกกำลังกาย
มา
เลาะป่าสวนหญ้าเพิ่น
เฮ้ย ใจ
นั่นแวะเขามองนั้นก็ได้ เออ
เยอะ
นั่นน่ะมองอันทางหน้านั่น เสานั่น ก็เคยไปเก็บอยู่ โอ้นี่เด้นี่
เออ
นี่ยอดอันนี้
ก็จะโดน
ผักกระโดนพี่น้อง ตาแซ่บแท้ มันก็ปน ยอดผักติ๋วกินก็ปนแซ่บมือแรงพอดีเลย ไปตาได้บ่ผักติ๋วเฮา ไปกินกับปน
ไป
ไปไป
บ้านวรไทยนี่ นะ
<laughs>
มามามา
ไปไป ลกหญ้าเพิ่น
มา ลบ
ขอพักเอาแห้งจักหน่อย
ฮะ
แต่ของเพิ่นสิให้ถอย
ฮะ
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
เด้อมาเด้อมาเด้อ
มามามา
ไปไป
เหยียบหญ้าเพิ่นนี้
พาเด็กๆมาเลาะป่านะคะวันนี้ เข้าป่า หาอาหารธรรมชาติ หาผักติ๋วไปกินกับป่น
ผักติ้วมุนเงินที่ไทย นึกถึงผักกระโดน ไปไปไป ไป ย่างดัดกันเลยดิ
เอาคงกับมันนึ่งถึงถืดนะ ว้าวผายลมอีกพี่น้อง มามามา โอ้อาหารกินสุดหรูสุดทาง
กินเลย ฮะ
แต่ของเพิ่นบ่เห็นดอกมา
ไปเลย
มีคนเห็นดอกว่ามีคนเห็น
เอามา
<laughs> เฮาเที่ยสิฮอดบ้านเฮาได้ผักติ๋วแล้วเที่ยสิฮอดบ้านเฮาก็สิอิ่มพอดีแม่นบ่อีหล่า นั่นซอยทางหน้านั่นผักติ๋วหลาย ซอยเข้าไปนั่น สิตื่นป่าบ่ล่ะ
ตื่นที่ไหน
มีสามี บ่ต้องย่าน เข้าป่าได้สบายจะมีสามี <laughs> พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะแม่แม่ วันนี้ โอ้เดี๋ยวเราต้องหาโอกาสมาทางไข่มดแดงจากมือแล้วนี่มีมดแดงให้ทางบ่
ช่างเถอะ
เอา
พัดมาเดินกัด
มดแดงมันสิกัด มดแดงสิกัดผู้ใดกัดอุ้ม
ได้ล่ะ
นี่ซอยนี่ เอาไปนี่เลย นี่เจ้านี่ทางป้าป้านี่ เอาไปนี่
นี่นะ
เออซอยนี่มีผักติ๋วหลายข้อยเคยมาเก็บ
มา
<laughs>
นี่ก็
บ่มีเขาโละปลา นี่ซอยนี่มี <coughs> ไป เร็วเร็วเร็ว
มาพี่มาพี่
ไป
ลงไปฮะ
เออเขาโละปลาข่อยไปมาแล้ว ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเก็บ ตื่นใบใหม่บ่ล่ะ <laughs> ไปแล้วพาเด็กหน่อยเข้าไปหลีพี่น้องเบิ่งใบใหม่เต็ม พาอุ้มมาหาเก็บผักติ๋วกิน ย่างไปอีกโอ้ยย่างบ่ทันหดเลยใส่ใส่ใส่ ท้องท้อง เลาะป่านะคะวันนี้ทัวร์ป่าจ้า พาน้องๆ <laughs> เล่นดินซะนะ ท้อง ท้องยางบ่ทันแล้ว ป่าธรรมชาติ
ฮะ เอาไปไปไปโอ้ย จะย่างหลับถึงไหม
ไปไป อันนี้นั่นต้นผักติ๋วแต่ว่าที่มียอดบ่มีบ่หู
มันหลังท้องสิเอาเดี๋ยว
นี่
ดูมัน
<laughs> พาเด็กหน่อยมาเก็บผักติ๋วพี่น้อง
เฮ้ย
นี่ป้านี่ก็มี
อุ้ย
นี่เจ้านี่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 อู้ยอดเต็มเลยนี่
เฮ้ย
นั่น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 เอาไปกินกับป่น กิน กินเป็นบ่ล่ะ
มาเก็บละ มานี่นี่นี่ที่จะเก็บเอานี่
นี่พี่น้อง
ลากอยู่
เอา เก็บผักติ๋วก่อนเอายอดมัน
เอา
อีหลากินเป็นบ่ สร้างสิตื่น นี่พี่น้อง ยอดผักติ๋วงามงาม เอาไปถาทั้งนอกคุณ
เก็บเอา เอาต้องมาจับเอาคนที่เก็บให้
นี่อ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาพี่ มาถือเอาสักมานี่
เยอะมา เอา
งามงามงาม
ยอดงาม
เอา
เอาเอา โอ้เจ็บผักติ๋วพี่น้อง เอาไปกินกับป่น
นี่ที่ทาง
มื้อแลง ต้มปลากระแสบเด้อพี่น้อง <laughs> ดุดป่าเนี่ย พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะ ถอยถอย
เอาเนี่ย เออ
นี่หยัง <laughs> มวนมวนมวน กินว่าเป็นดอก ไปพ่อละวะ
อืม
ฮะพ่อละตีเต็มตาพ่อสัน เออหยอดผักติ๋วเอาไม้อุ้มกินเบิ้งกินเป็นบ่คือสิกินเป็น เอาหยอดแหม่ข่อยว่ากินเป็นแท้ละนี่ เออนั่นเจ็บน้ำพอเลยล่ะเออเก็บใส่กันก็พอ เออกินเป็น <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ เก็บผักติ๋วกินแล้วพี่น้อง
เอา
ยันตังหาย แม่ถอย ไปไปกินน้ำพ่อเถอะพุ่น <laughs> เรามาเก็บผักติ้วนะคะอยู่น้ำปลาเลยพี่น้อง พ่อใหญ่อุ่น เอามาให้อุ้มกินน้ำแซ่บดี ยาระบาย นั่นน่ะ ถอยถอย นั่นนั่น เจ้าเอามาให้กินก่อน
มามาเอา มามามา
มาจังไหน เด็กหน่อยมาเก็บผักติ๋ว มามามา
นี่เอา
อืม เออกินเป็นอีก
พ่อคนกินไม่หมดเลย
<laughs> กินทั้งหมดนะ ลูกสาวเจ้าแล้วอยากหน่อยเก็บมาอีกแน่เก็บมากินก่อน อืม เดี๋ยวพอเก็บมากิน ย่างเมื่อยเนาะ เอาเอา ไป เอาพ่อ เฮ้อคำเดียวเลย <laughs> อย่าทักติว อีหล่ากินเป็นอีกเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ซุปก่อนติฮะ นี่ก็ปนก่อน มาออกมาว่ะ แล้วเราก็จะเมือบ้านนะคะแม่แม่ สิกลับบ้านก่อน เต็มกระตาเลยพี่น้อง <laughs> ได้อีหลี อันเพชรของ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะเดี๋ยวก็จะเมื่อแล้วค่ะสวัสดีค่ะ